เรื่องนี้เป็นเพียงการแต่งเรื่องเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาจะพาดพิงเหตุการณ์ใด ๆ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย ผู้ชมที่ได้รับฟังอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ตอนเฉาก๊วยกับการผจญภัยในแดนอียิปต์โบราณ หลังจากกลับจากโอลิมปัส เฉาก๊วยใช้ชีวิตอย่างแมวบ้านธรรมดา ถ้ามองเผินๆ มันนอนบนโซฟาเก่าที่มีรอยข่วนเป็นแผนที่ส่วนตัว กินอาหารเม็ดรสเดิม และจ้องเครื่องดูดฝุ่นด้วยสายตาเหมือนมองศัตรูคู่แค้น ทุกอย่างดูเหมือนกลับสู่ปกติ ยกเว้นสิ่งเดียวในบ้านหลังนั้น เครื่อง Time Machine มันไม่เคยเงียบอีกเลย คืนหนึ่ง ฝนตกพรำๆ นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องกำลังขีดเขียนสมการจนเต็มกระดาน มิน่าเป็นไปได้ ระบบควรดับไปแล้วแท้ๆเฉาก๊วยกระโดดขึ้นโต๊ะ มันเห็นปุ่มใหม่โผล่ขึ้นมาจากแผงควบคุม ปุ่มนั้นเรืองแสงสีทองอ่อน มีอักษรประหลาดสลักว่า เสถียรขึ้นนิดหน่อย แมวไม่อ่านภาษาเทพ แต่มันเข้าใจคำว่า อุ่น อุ้งเท้านิ่มๆ กดลงไปโดยไม่ลังเล วูบ ความร้อนโอบล้อมร่างเฉาก๊วย เป็นความร้อนจากแสงอาทิตย์ ไม่ใช่ไฟฟ้า ไม่ใช่เครื่องจักร เมื่อมันลืมตาขึ้น ทรายละเอียดไหลผ่านอุ้งเท้า ลมร้อนพัดกลิ่นฝุ่น กลิ่นแม่น้ำ และกลิ่นเวลาเก่าแก่ ตรงหน้า พีระมิดขนาดมหึมาตั้งตระหง่าน เงาของมันทอดยาวราวกับไม่เคยเคลื่อนที่มาหลายพันปี เงี้ยว ร้อน แล้วก็ไม่มีแอร์ เสียงกลมดังขึ้นทุกทิศ ผู้คนในชุดผ้าลินินสีขาวทองพากันคุกเข่า บางคนหลั่งน้ำตา บางคนพึมพำคำสวดด้วยเสียงสั่น บาสเตต เทพีแมวเสด็จมาแล้ว มือหลายคู่ยื่นเข้ามาอุ้มเฉาก๊วยด้วยความเคารพ มันถูกวางบนเสลี่ยงทองคำล้อมรอบด้วยรูปสลักแมว ปลาทุกชนิดถูกนำมาถวายอย่างไม่ขาดสาย เฉาก๊วยมองกองปลาแล้วคิดอย่างจริงจังว่า ถ้าการเป็นเทพแบบนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ในวิหารศักดิ์สิทธิ์ คบเพลิงส่องผนังที่เต็มไปด้วยภาพวาดแมว เงาร่างหนึ่งก้าวออกมาจากความมืด บาสเตต เทพีแห่งการคุ้มครอง ความอบอุ่น และแมวทั้งปวง ดวงตาสีทองของนางมองทะลุผ่านกาลเวลา เจ้ามาจากที่ไกลกว่าดวงดาว และเจ้าไม่ควรอยู่ในโลกนี้นาน เฉาก๊วยซัดนั่งลง เลียอุ้งเท้า เมียว แต่ที่นี่ปลาอร่อย บาสเตตหัวเราะเบาๆ เช่นนั้นช่วยข้าก่อนเถิด ก่อนจะได้รับความไว้วางใจเฉาก๊วยต้องผ่านพิธีโบราณ พิธีทดสอบความเป็นเทพ มันถูกพาไปยังลานพิพากษาแห่งแสงอาทิตย์ สถานที่ซึ่งแม้แต่ฟาโรห์ยังต้องเดินอย่างสำรวม เงาขนาดใหญ่เลื้อยวนรอบเสา อเพบ งูแห่งความโกลาหล ดวงตาแดงก่ำจ้องแมวตัวเล็กตรงหน้า หากเจ้าไม่ใช่เพียงสัตว์ธรรมดา นักบวชกล่าว มันจะกลืนเจ้าไป เฉาก๊วยมองงูยักษ์ จากนั้นก็หันไปเลียอุ้งเท้าอย่างไม่ใส่ใจ อาเพบคำราม พุ่งเข้าใส่ แต่เฉาก๊วยเพียงหาวยาว แล้วฝึบ นอนหลับกลางลานพิธี ความเงียบเข้าปกคลุม เงาแห่งความโกลาหลสั่นสวายก่อนจะสลายไปกับพื้นทราย บาสเตตพยักหน้า พอแล้ว ข้าแน่ใจ อียิปต์กำลังเผชิญวิกฤต อนูบิส เทพแห่งความตายหายตัวไป ยมโลกไร้การควบคุม วิญญาณหลงทาง มัมมี่ลุกเดิน และตาชั่งหัวใจไร้ผู้ดูแล เฉาก๊วยถูกพาล่องเรือผ่านแม่น้ำแห่งความทรงจำ ผิวน้ำสะท้อนอดีตของผู้ตาย แต่สิ่งที่มันเห็นคือภาพเจ้าของกำลังก้มหน้าแก้สมการ ข้างชามข้าวแมวที่วางรอ เฉาก๊วยส่งเสียงเบาๆ เมียว ในยมโลก อนูบิสนั่งพิงเสา กอดไหมพรมสีดำ สีหน้าเหนื่อยล้าเกินกว่าจะเป็นเทพเจ้า ข้าแค่อยากพัก เขาพูดเบาๆ เฉาก๊วยเดินเข้าไป ดมไหมพรม แล้วนอนทับมันเฉยเลย เสียงหัวเราะของอนูบิสดังขึ้นมันเสียงที่ไม่ได้ยินมานับพันปี คืนนั้นยาวนาน เทพแห่งความตายเล่าเรื่องหัวใจมนุษย์ ส่วนแมวจากอนาคต เพียงขยับเข้าไปใกล้ขึ้นทีละนิด ก่อนรุ่งเช้า อนูบิสกล่าวว่า ถ้าเจ้าอยู่ต่อ โลกนี้อาจสงบขึ้น เฉาก๊วยลืมตาครึ่งเดียว เมียว แต่โลกของเรามีโซฟา เมื่อทุกอย่างกลับสู่สมดุล บาสเตตมอบคำอวยพรสุดท้าย ไม่ว่ากาลเวลาจะพาเจ้าไปที่ใด ขอให้เจ้ามีที่ให้นอนอย่างสบาย และมีใครสักคนรอเจ้าเสมอ แสงสว่างห่อหุ้มร่างเฉาก๊วย ก่อนมันจะหายไปจากทะเลทราย เช้าวันถัดมา เฉาก๊วยนอนอยู่บนโซฟา รอบห้องมีทรายบางๆ ที่คอมีสร้อยรูปแมวทอง และไหมพรมสีดำวางอยู่ข้างๆ มันหลับต่ออย่างสงบ เพราะมันรู้แล้วว่า ไม่ว่าตำนานจะยิ่งใหญ่เพียงใด สุดท้ายแล้ว โลกทั้งใบก็แค่ที่นอนของแมวตัวหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ หากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ